บูชปีกนกนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่ขาดนะครับถ้าขาดจะมีจระบีปิ้นออกมานะครับ ระบบเบรกนะครับระบบเบรกก็จะเป็นเบรก4ล้อแล้วคู่หน้าคู่หลังครับเนี่ย บอกเลยว่า ช่วงล่างมันดีนะครับ โดดคอสะพานไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับ ตรงนี้อ่ะ ลูกค้านะครับที่มาดูรถกับผมนะทุกคนเลยครับขอดูนะครับดูแบบนี้เลย ผมให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ แกะกระดูกงูดูได้เลย ว่ารถมันสวยจริงนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะ กลับมาพบกับผมเนาะอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับ วันนี้นะครับ ผมนำรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็น ISUZU MU-X นะครับ 3.0 DVD Navigator นะครับท่านผู้ชมนะ คันนี้เป็นขับ 4 ปี 2017 นะครับ ผมเอามาขายในราคาแค่ 769,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่รายละเอียดของรถอยู่นี้นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียวเลย ใช้งานมาแค่ 117,982 กิโลเมตรเท่านั้น เราไปดูรายละเอียดคร่าวๆของรถคันนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะ ก็จะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มี Daytime Running มาให้ด้วยท่านผู้ชมตรงนี้ฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกเลยคู่หน้านะครับ ใสๆเลยครับท่านผู้ชมนะ กระจังหน้านะครับยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของโฉมนี้อยู่นะครับ ก่อนที่จะเป็น minor change นะครับท่านผู้ชมจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมเห็นไหมท่านผู้ชมตรงนี้ตะแกรงในกันชนมีนะครับท่านผู้ชมมาดูด้านข้างกันรถคันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถ standard นะครับรถเดิมๆนะครับนี่ฮะ ขนาดยางนะครับท่านผู้ชมนะ ขนาดยางนะยางเป็นปี 2021 นะครับยางเป็นยางปี 2021 ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก standard เลยนะครับ จะมาด้วยขนาดยาง 255 นะครับ 60 R18 ตรงนี้ก็จะเป็น 255 60 R18 ช่วงล่างนะครับดีนะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนให้ดูคร่าวๆก่อนที่ผมจะยกขึ้นห้อยให้ท่านผู้ชมดู ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีบันไดข้างมาให้ฮะบันไดข้างโอ้โห ราวหลังคาสีเทานะครับ สีเดียวตัวรถเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็มือเปิดต่างๆ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างคงความเอกลักษณ์เหมือนกัน เป็นโครเมียม ไฟเลี้ยวและกระจกมองข้างมีมาให้นะครับนี่ ผมเปิดประตูมาแล้วนะครับรถปี 2017 นะครับแผงประตูนี้กริบเลยครับกริบเลย โอ้โหประตูก็เป็นประตูเดิมประตูเดิมดูยังไงดูจากโครงสร้างหรือว่าเม็ดอาร์คนี่ครับท่านผู้ชมนะดูจากเม็ดอาร์คเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆแล้วก็ซอกนะครับซอกตรงประตูอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมไม่มีการขันน็อตนะครับนะฮะ ที่สำคัญนะที่สำคัญเลยตรงนี้ฮะ โครงสร้างนะครับนะ ตัวถังครับของเขานี่ครับเดิมสนิทเลย ฮะสวยงามซอกนะครับน็อตบานพับประตูต่างๆนี่เห็นไหม ไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับเลย แล้วคันนี้สวยจริงนะครับสวยจริงเลยฮะ มาดูนี่ครับฮะ เปิดประตูนะครับฮะหลังขวาครับนี่นะ สวยแผงประตูกริบนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับตรงนี้ โครงสร้างมาเลยครับเห็นไหม สวยครับสวยครับเห็นไหม ลูกค้านะครับที่มาดูรถกับผมนะทุกคนเลยครับฮะ ขอดูนะครับดูแบบนี้เลยผมให้ท่านผู้ชมดูเลยครับแกะกระดูกงูดูได้เลย ว่ารถมันสวยจริงนะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะ ระบบเบรกนะครับระบบเบรกก็จะเป็นเบรก4ล้อแล้วคู่หน้าคู่หลังครับเนี่ย ตรงนี้ฮะ มาดูด้านท้ายกันฮะ ด้านท้ายก็มีโอ้สปอยเลอร์นะครับไฟเบรกดวงที่3มาให้การปัดน้ำฝนนะคิ้วโครเมียมนะคาดฝาท้ายนะครับตรงนี้ไฟท้ายไป2ชิ้นนะครับไฟท้ายไป2ชิ้น ติดกับฝาท้ายติดกับตัวถังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีโลโก้ต่างๆบอกครับ ISUZU นะครับ ISUZU ตัวนี้เป็นรุ่น60 ปีนะครับ60 ปีแล้วก็ โลโก้ MU-X มาให้อย่างนี้แล้วก็ด้านล่างของกันชนนะครับก็จะมีฝาครอบในกันชนเท่ๆเข้ามาไฟทับทิมซ้ายขวามีมาให้นะครับยางอะไหล่ตรงนี้ยางอะไหล่ไปทำความสะอาดอยู่นะครับยางอะไหล่ไปทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ เปิดดูด้านท้ายกันเลยนะครับด้านท้ายนะฮะ ภายในห้องโดยสารนี้ก็จะปูพรม 3D มาให้ท่านผู้ชมทั้งคันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะมาดูกันทริคในการดูรถนะครับรถท้ายเดิมหน้าเดิมดูอย่างไรเนี่ยด้านท้ายก็ดูที่หัวน็อตนะครับเห็นไหม หัวน็อตเนี่ยไม่มีการขยับนะครับเห็นไหม แล้วก็นี่ฮะไม่มีขยับแล้วสังเกตง่ายๆนะครับในพวกหัวน็อตเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขนะฮะ อันนี้เป็นหัวน็อตเดิม standard ที่มากับรถเลยต่างๆนะครับนี่นะ ด้านท้ายนี่ก็ท่านผู้ชมเห็นไหม พอเราเอาแถวที่3ขึ้นอ่ะพื้นที่ใช้สอยมันก็จะน้อยลงนะครับแต่พอเราพับเบาะไปแล้วพับเบาะง่ายมากเลยเนี่ยดึงอย่างนี้ครับ พับเบาะไปแล้วนะครับพับแบบนี้ครับมันก็จะมีพื้นที่ฮะใช้สอยขึ้นมา นี่มา มีพื้นที่ใช้สอยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าพรมเบาะต่างๆจะเสียรูปนะครับเพราะเรามี พรมปูพื้น 3D ให้แล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้นะฮะช่องเสียบ power outlet มาให้ตรงนี้ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าไอ้กล่องนี้คืออะไรฮะกล่องนี้คืออะไรกล่องนี้คือกล่องเก็บของครับหรือไว้วางเครื่องมือต่างๆตรงนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้หลักๆเลยตรงนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินพวกแม่แรงนะครับตรงนี้อยู่นี้เลย ฮะ เอาขึ้นมาก่อนนะครับนี่ ขึ้นง่ายครับ ใช้แค่เราดึงตรงนี้เชือกตรงนี้ครับมันก็จะดึงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดด้านซ้ายกันนี่ครับด้านซ้ายก็เหมือนกันเหมือนด้านขวานะครับเห็นไหม ยางเยิงปีเดียวกันนะขนาดเดียวกันล้อ แม็กเหมือนกันนะครับล้อแม็กนี่ครับไม่มีรอยเบียดนะครับไม่มีรอยเบียดเลย นะพร้อมใช้งานเลยนะครับตรงนี้ ดิสเบรกก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะฮะโครงสร้างเขาดูเลยครับ สวยๆนะตรงนี้ แผงประตูกริปนะ เม็ดโอเม็ดอาร์ค สวย นะฮะเรียงเม็ดทุกจุดนะครับเรียงเม็ดทุกจุดเลย นี่ อีกประตูหนึ่งสวย สวยงามมากนะครับรถมันพร้อมใช้งานเลยครับท่านผู้ชม รถมันพร้อมใช้งานเลยตรงนี้อ่ะ เห็นไหมลงเม็ดอาร์ค นานๆนะครับที่จะมีรถครอบครัวหรือว่ารถ PPV นะครับที่เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเข้ามาขายนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงหน้ากันดีกว่านะครับว่าผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วเนี่ย หัวน็อตฝากระโปรงจะมีการขันไหมเปิดมาแล้วชิ้นส่วนยังเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะนี่ผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วผมถึงกับว้าว ว้าวเพราะอะไรบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ที่ผมว้าวคือว่าทริคในการดูรถเลย หัวน็อตนี่ไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับเลยไหม mark ฝากระโปรงนี่ก็เป็น mark เดิมๆไม่มีขยับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตแก้มต่างๆก็ไม่ขยับคานรับไฟใหญ่หน้าคานหน้าต่างๆก็เดิมๆ standard นะครับไม่มีการ รถไม่มีการขยับน็อตนะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนแผ่นเพจก็เป็นแผ่นเพจเดิมนะครับตรงนี้ที่ติดมากับรถเลยตรงนี้นะครับระบบชิ้นส่วนอะไหล่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม mark ต่างๆที่ออกมาจากโรงงานก็อยู่ตำแหน่งเดิมท่อยางก็เป็นท่อยางเดิมนะครับท่านผู้ชมนะแบตเตอรี่ก็ยังใช้ได้ยาวนะครับตรงนี้ฮะ ระบบเบรก ABS ตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับเทอร์โบนะครับผมบอกเลยว่าไม่หอนแน่นอนนะครับไม่หอนแน่นอนตรงนี้ เครื่องตรงนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะครับหรือว่าเครื่อง 3,000 เองครับมาด้วยแรงม้านะครับ177 แรงม้าโอ้โหทั้งแรงทั้งประหยัดแน่นอนนะครับเหยียบนี่ ไม่ต้องรอรอบปูดปาดแน่นอนนะครับอ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเรา มาดู น้ำมันเครื่องกันดีกว่าครับว่าผมชัก เหล็กวัดน้ำมันเครื่องมาแล้วน้ำมันเครื่องจะดำไหมดูกันเลยนี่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  นี่ฮะเนี่ย นี่ครับ อ่ะฮะเป็นไง น้ำมันเครื่องนี่ครับผมบอกเลยว่ายังใช้ได้อีกประมาณ 5,000 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ ใสๆเลยอ่ะ ดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับ ว่าภายในห้องโดยสารของ3.0 เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง มันจะแตกต่างกว่าตัว ขับ 2 อย่างไรไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะผมเปิดประตูเข้ามาเห็นภายในห้องโดยสารของ MU-X 3.0 คันนี้นะครับ ภายในของเขานะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับโทนสีเบจนะครับ เบาะนี่แน่นๆเลยครับแน่นๆเลย เบาะนะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับ คนนั่งข้างเป็น manual นะครับ ตรงนี้อ่าฮะ ขึ้นไปบนรถเลยเราก็เลื่อนปรับเบาะนะครับ ปรับเบาะเลยเห็นไหม เบาะมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สบายเลยครับ ตรงนี้เห็นไหม ปรับตามใจชอบเราเลยนะครับ ตรงนี้ เรามาฟังเสียงรถคันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเสียง standard เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยตรงนี้ และกุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับกุญแจมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะกุญแจมีดอกเดียว เรามาดูครับอย่างที่ผมบอกไปรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะใช้งานมาแค่ 100,000 นะครับ 18,072 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อย แล้วรถคันนี้ประวัติอยู่ในศูนย์เล่มมีครบแน่นอนนะครับอ่ะ ออปชันตรงพวงมาลัยนี่เห็นไหม ออปชันตรงพวงมาลัยนี่ก็จะมี multifunction นะครับฮะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control นะ Adaptive Cruise Control นี่ให้ Paddle Shift ไม่มีไม่เหมือนพวก Pajero Fortuner นะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็พวกก้านปัดน้ำฝนต่างๆเนี่ยก็จะเป็น manual อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ออโต้นะ เนี่ยแล้วก็ไฟใหญ่หน้าสวิตช์ก้านไฟใหญ่หน้าก็ยังเป็น manual อยู่ไม่ใช่ออโต้นะครับ ตรงนี้ฮะตรงนี้ก็เป็นพวกปุ่มสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ปุ่มสตาร์ทนะฮะ แล้วก็นะครับตรงหัวเข่าขวาผมนี่นะเอาง่ายผมบอกไว้ก่อนตรงหัวเข่าขวาเนี่ยผมก็จะมีอะไรบ้างมี idle stop นะครับมีโหมดการเลื่อนไหลนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็โหมดปรับกระจกพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็นะที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่เปิดฝากระโปรงหน้าก็อยู่ทางด้านขวานะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็พวงมาลัยนะครับ สามารถ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้แต่ไม่สามารถเข้าออกได้นะครับตรงนี้นะ ก็จะเอาไว้สุดตรงนี้นะครับ ระบบเครื่องเล่นต่างๆนะครับ เครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่น CD นะครับ DVD NAVI นะครับ ตรงนี้ไหมสามารถเล่นแผ่นได้นะครับ เล่นแผ่นได้ มันก็สามารถเชื่อม FM AM ได้ Display ได้ USB iPod AUX ได้ Bluetooth ได้ มันมี map นะครับ มันสามารถกดแบบใช้ map ได้ นี่ ระบบนำทางใช่ไหม บอกเลยว่าเชื่อม จากพวงมาลัยเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีพนักเท้าแขนช่องเก็บของขนาดใหญ่มาให้นะครับ ที่วางแก้วต่างๆหลายจุดมีมาให้นะครับ ระบบ safety ที่ผมเห็นก็จะมีพวก SRS Airbag นะคู่หน้านะครับแล้วก็เบรกมือของเขาก็ยังเป็น manual อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดขับ4ขับ2นะครับเห็นไหมโหมดขับ4ขับ2 4H 4L นะครับใช้งานได้ปกตินะครับก็ในเก๊ะนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีเก๊ะเก็บเอกสารนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บเอกสารอีกช่องหนึ่งแล้วก็มีช่องเสียบ power outlet ให้ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย อิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามาอย่างที่ผมบอกก็จะมี ช่องเสียบ USB AUX นะฮะตรงนี้เห็นไหม ช่องเสียบ power outlet นะหรือว่าช่องที่จุดบุหรี่นั่นเองเอาไว้ติดกล้องไว้ติดต่างๆครับ ผ้าหลังคานี่ก็ใหม่กริบนะครับไม่เป็นขุยแน่นอนนะครับ ม่านหรือว่าม่านบังแดดต่างๆครับก็จะมีกระจกนะครับฝั่งคนนั่งข้างครับคนตรงฝั่งคนขับไม่มีกระจกให้ สังเกตง่ายๆครับตัวเป็น DVD นะครับ NAVI นะครับกล้องมองหน้าของเขาจะเป็นกล้องมองหน้าที่ติดมากับรถนะครับติดอยู่ในตัวอะไรครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นะเราสามารถปิดได้นะครับ แล้วนี่ก็จะมีพร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยนะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรก มีครบนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2กันดีกว่านะครับว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2แล้วผมบอกเลยว่ารถ PPV เขาออกแบบมาได้ลงตัวนะเข้ามาแล้วนะครับ ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยเพราะเขาออกแบบมาได้ลงตัวฮะ แล้วพิเศษไปกว่านั้นครับท่านผู้ชมนะตัวนี้มันเป็นตัวท็อปแล้ว แอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์ราวแอร์3แถวแล้วนะครับแอร์3แถวแล้วบางคนบอกว่าเอ้ยเจ้าอาร์ตเนี่ย ฉันเปิดสวิตช์แล้วทำไมแอร์ไม่ติดนะครับ ตัวเนี้ยมันจะแตกต่างกว่าปาเจโร่มันต้องมีสวิตช์จะอยู่ตรง คอนโซลหน้านะครับนะจะอยู่ตรงคอนโซลหน้าตรงนี้เห็นไหมเราต้องกดปุ่มนี้นะครับ แอร์ก็จะทำงานนะครับแอร์ก็จะทำงานตรงนี้ นี่แอร์ทำงานแล้วนะครับเห็นไหม ก็จะมีทีวีให้ด้วยนะ ทีวีเนี่ยก็จะลิงก์กับเครื่องเล่นด้านหน้าที่เป็นเครื่องเล่น CD DVD นะครับสามารถใส่แผ่นแล้วก็ ให้ภาพต่างๆมาออกที่ทีวีกลางตรงนี้ฮะ โอเคเลยนะครับฮะ ดูโดยรวมๆนะห้องโดยสารแถวที่2อ่ะไม่มีอะไรมากนะครับเข้ามาแล้วมันก็โอเคปกติโอเคให้ดู option ต่างๆนะครับอ่ะ ที่วางแก้วมีแผงประตูมาที่ซองเก็บเอกสารมี และพิเศษไปกว่านั้นมันก็จะมีตรงนี้มาให้เห็นไหม ช่องเสียบ USB ครับพร้อม แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้าน 220 โวลต์เป็น 150 วัตต์ เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ไป ตรงเนี้ยห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยก็จะมี option ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่3นะครับ ว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรการขึ้นลงจะลำบากไหมดู นะครับ ผมบอกเลยนะนี่ฮะง้างเบาะนี่ครับง้างแค่นี้ครับปุ๊บ เบาะมันเด้งเหมือนของปาเจโร่เลย เด้งมาแล้วก็เหยียบบันไดข้างครับขึ้นมาเลยตรงนี้ฮะ ขึ้นมาเลยตรงนี้นะครับมา นี่ฮะ ปึ๊บ นี่ครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมนะ ผมเข้ามานั่งแล้ว ผมสูง170หนัก87แล้วอันนี้ไม่ใช่85 87เลยตรงนี้ผมเข้ามาแล้ว headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับ legroom ผมเหลือถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยสำหรับรถครอบครัวคันนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับเอารถไปดูช่วงล่าง แล้วก็ไป test drive นะว่ารถคันนี้สมรรถนะการใช้งานมันจะพร้อมใช้งานขนาดไหน ไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ ISUZU MU-X 3.0 DVD NAVI ปี 2017 คันนี้กันนะครับคันนี้เป็นขับ4นะดูนี่ครับช่วงล่างนะครับผมบอกเลยว่านะโช้คนี่ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับเห็นไหมดูกันจากที่โช้คครับถ้าโช้ครั่วน้ำมันจะติดมือนะครับซ้ายขวานี่ไม่รั่วแน่นอนนะครับมีกันโคลงหลังด้วยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมชุดกันโคลงหลังตรงนี้ฮะสปริงเป็นสปริงเดิมนะครับเป็นสปริงเดิมเลยรถคันนี้ไม่มีการปรับแต่งหรือว่าเซ็ตช่วงล่างมาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าก็จะมีพวกบูทปีกนกนะครับซ้ายขวานะครับฮะเห็นไหมบูทปีกนกนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่ขาดนะครับถ้าขาดจะมีจระบีปิ้นออกมานะครับยางหุ้มเพลาต่างๆครับยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมยางหุ้มปลายแหลกต่างๆลูกหมากกันโคลงลูกหมากกันชักด้านนงด้านหน้านี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่ขาดแน่นอนนะครับโช้คนะครับโช้คก็ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะอันนี้เป็นช่วงล่างเดิมๆ standard ที่ติดมากับรถเลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับรถ ว่าช่วงล่างของรถคันนี้มันจะดีเหมือนที่ผมพูดจริงไหมไปทดลองขับรถกันเลย ไปทดลองขับรถกันเลยนะครับทั้งที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างแล้วนะฮะ ตรงนี้ เราดูกันเลย นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับขับ 4 นะครับนี่ครับตัวโหมดขับ4นะครับเป็นสวิตช์เหมือนคล้ายๆกับ ปาเจโร่นะครับตรงนี้เราสามารถปรับขับ 4 ในขณะที่เราขับรถได้เลยครับเราไม่ต้องจอดนะครับ พอเราบิดไปที่ปุ่มขับ 4ตำแหน่งขับ 4 แล้วอันนี้ขับ 4 ก็จะจับ แสดงให้เห็นว่า ขับ 4กำลังทำงานอยู่นะครับ ตรงนี้เห็นไหม เอาง่ายๆครับไม่ต้องจอดรถนะครับนี่ผมก็ขับมาโหมดปกติขับ 2 นะครับตรงนี้ แล้วพอโหมดขับ 2ไอ้โหมดขับ 4 ก็จะหายไปนะครับตรงนี้นะ เราลอง ดูเลยครับว่าช่วงล่างมันยังไง อัตราเร่งมันยังไงนี่ครับผม นี่ครับรอบเครื่องปกตินะครับท่านผู้ชม รอบเครื่องปกติเปลี่ยนปกติเลยตรงนี้ แต่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูช่วงล่างมากกว่าว่าช่วงล่างอันนี้มันดีขนาดไหนนะครับนี่เห็นไหม อันนี้นะครับคอสะพานนะ คอสะพานเนี่ยผมลงมาอย่างเงี้ยครับ ตรงเนี้ยอันนี้ผมไม่ได้มีการเบรกเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เห็นไหม บอกเลยว่า ช่วงล่างมันดีนะครับ โดดคอสะพานไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับตรงนี้อ่ะ สรุปง่ายๆเลยครับรถคันนี้นะครับมันพร้อมใช้งานนะครับมันพร้อมใช้งานเลยทั้งโหมดต่างๆขับ 4 ใช้งานได้ปกติทั้งช่วงล่างนี่ปกติเลี้ยวไม่ดังตกหลุมไม่ดังโดดคอสะพานไม่ดึงซ้ายดึงขวาแล้วผมให้รถคันนี้ 100% นะเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าผมจะเอา Isuzu นะครับ MU-X 3.0 DVD Navigator นะครับ 4WD ปี 2017 มาขายเท่าไหร่แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างไปฟังราคากันเลยเรามาสรุปสภาพรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่าผมให้เท่าไหร่ผมบอกเลยสภาพรถคันนี้นะหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันแล้วขึ้นห้อยดูแล้วดูภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วผมให้รถคันนี้เต็มร้อยเลยนะครับ ให้เต็มร้อยเลยเรามาฟังราคากันอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ผมเอา ISUZU MU-X 3.0 DVD Navigator 4WD ปี 2017 มาขายเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมาขายแค่ 769,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า 769,000 บาทเท่านั้น ตอนนี้จัดโปรโมชั่นจุกๆเลยนะครับเครดิตดีนะครับใช้บัตรประชาชนออกรถใบเดียวนะครับหรือเครดิตดีรับดอกเบี้ย 3.99 ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับใครที่สนใจเงื่อนไขดีๆนะครับกดเบอร์ผม 0804866598 นะครับหรือช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านล่างนะครับก่อนจบคลิปนี้ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะรถรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.